ค่ะเราจะมาดูกันนะคะว่าดวงเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะคะ สถานการณ์ต่างๆเนี่ยของเราเนี่ยก็เปลี่ยนไปนะคะ ค่อนข้างมากเลยทีเดียวแหละ ทุกคนก็ต้องปรับตัวกันอยู่พอสมควรนะคะ แต่ในการปรับตัวในรอบปีนี้นะคะ เรามาดูกันสิคะว่าดวงของคุณเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้าง โดยเฉพาะในเรื่องของโชคลาภ อันดับแรกเนี่ยค่ะ ดวงที่จะรับทรัพย์รับโชค ดวงที่จะเฮงจะปังเนี่ยนะคะ ก็ลำดับที่หนึ่งเนี่ยก็ต้องยกให้คนที่เกิดวันจันทร์เลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าเป็นวันที่จะมีการพลิกชีวิตไปในทางที่ดีกว่าปีที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินก็ดี ในเรื่องของโชคลาภก็ดีนะคะ มันจะมีการหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดมือเลยทีเดียว สำหรับลำดับที่สองก็จะเป็นดวงของคนเฮงที่เกิดวันพุธค่ะนอกจากจะเติบโตในเรื่องของหน้าที่การงาน มันก็ยังมีในเรื่องของโชคลาภที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ยิ่งคุณเป็นคนที่ทำบุญเป็นนิสัยอยู่แล้วนะคะ บอกเลยค่ะว่าช่วงนี้นะคะ แรงบุญเนี่ยส่งผลให้คุณมีโชคลาภอย่างต่อเนื่องอีกด้วย สำหรับลำดับที่สามนะคะ อันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าจะเป็นดวงของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ อันนี้มันจะมีเรื่องของโชคลาภเข้ามาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะคะ แม้มันจะไม่มากนักนะ แต่บอกได้เลยค่ะว่ามันจะหลั่งไหลเข้ามาบ่อยๆนะคะ เกือบตลอดปีเลยทีเดียว ทั้งโชคลาภจากการเสี่ยงก็ดีนะคะ หรือจากเงินเก่าที่เรารออยู่นะคะ รวมถึงมรดกต่างๆที่เรารออยู่ด้วยเรียกว่าสามลำดับเนี่ยนะคะ เป็นสามลำดับต้นๆของการมีดวงเฮงรับทรัพย์รับโชคกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ส่วนคนที่ไม่ได้เกิดในสามวันนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าอย่าถอดใจนะ เพราะว่าหากคุณเป็นคนที่อยู่ในศีลธรรมนะคะ มีจิตใจที่เมตตากรุณาบุญนะคะ ย่อมส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิตอยู่แล้วนะคะ อย่าลืมหมั่นสร้างบุญนะคะ ทำบุญ ทำกุศลคุณงามความดี สิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณค่ะ รวมถึงการเงินและโชคลาภด้วยเช่นกัน อาจารย์ลักษณ์ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ขอให้มีความสุขกันทุกๆท่านเลย